อย่ามาดูถูก เอ็ม จี อีกต่อไป ใกล้ Mazda เข้าไปแล้ว ข้อดีของ เอ็ม จี ในวันนี้คือ มรดกตกทอดของแบรนด์ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม หรือ เก้าสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ทำให้พอจะมีอดีตตกค้างมาสร้างแบรนด์ในวันนี้ได้ แต่ข้อเสียที่ชัดเจนก็คือ ขาดความรากเหง้าเป็นอังกฤษที่แท้จริง เนื่องจาก เอส เอ ซี ได้ซื้อธุรกิจ เอ็ม จี มาสร้างกันใหม่ จนทุกวันนี้แทบไม่เหลือรากเหง้างานวิศวกรรมดั้งเดิมที่มาจากฝั่งอังกฤษอีกต่อไปเลย จะว่าเป็นรถจีนแปะตราอังกฤษก็ยังพูดได้เลยนะครับ ซึ่งลูกค้าและสื่อมวลชนชาวต่างชาติก็พูดกันตรงๆแบบนี้เลยแหละ และข้อเสียที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ ในระหว่างที่ เอส เอ ไอ ซี ดำเนินธุรกิจรถยนต์ เอ็ม จี อยู่นั้น มันก็เป็นช่วงการสูญสลายของแบรนด์ เอ็ม จี ในอังกฤษ ทำให้ยอดขาย เอ็ม จี ในอังกฤษแทบไม่เหลือหลอเลย บางเดือนก็ขายได้เดือนละ ร้อยสองร้อย คัน มากหน่อยก็ หนึ่งพัน คัน แต่ก็ยังไม่ได้มากพอที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ เรียกว่าโดนแซวกันเลยนะฮะว่าเป็นรถอังกฤษที่คนอังกฤษไม่เอา แต่พอ เอส เอ ซี เอ็ม จี ตัดสินใจส่งออก แซด เอส อี วี จากประเทศจีนขายไปยังอังกฤษปุ๊บ ก็พบความเปลี่ยนแปลงด้านยอดขายอย่างเห็นได้ชัด พอมีรุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายก็ทำให้หลายเดือนเริ่มมียอดขายหลักพันไปปลายจนถึงสูงสุด สองพันหกร้อยแปด คันในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ เหตุผลสำคัญที่ทำให้ เอ็ม จี แซด เอส อี วี แทบจะเป็นตัวพลิกฟื้นแบรนด์ เอ็ม จี ในอังกฤษก็คือ เพราะรัฐบาลอังกฤษสนับสนุนการซื้อรถไฟฟ้าในระดับหนึ่ง ทั้งการออกเงินค่าซื้อรถในบางส่วน และมีระบบสาธารณูปโภคค่อนข้างหนาแน่นตามประสาฉบับประเทศที่พัฒนาแล้ว และที่สำคัญ เอส เอ ไอ ซี กล้าตั้งราคา แซด เอส อี วี ได้ถูกมากๆ ถ้าเทียบกับรถ อี วี ที่จำหน่ายในอังกฤษด้วยกัน พอมีสินค้าที่ถูกที่ถูกเวลาถูกราคามาจำหน่ายจึงไม่แปลกใจเลยว่ายอดขาย เอ็ม จี ในอังกฤษจะกลับเข้ามาในตลาดได้อย่างเต็มภาคภูมิ ทำให้อาถรรพ์คำว่ารถอังกฤษปลอมๆขายไม่ได้เลยในอังกฤษเริ่มสลายไปแล้วฮะ และนี่ก็คือยอดขายที่นำมาจากยอดจดทะเบียนในอังกฤษระหว่างเดือนมกราคมกันยายน สองพันยี่สิบ คัดมาเฉพาะแบรนด์ที่มีอัตรายอดขายเติบโตสูงสุดนะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับก็คือ Mazda ขายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ส่วน เอ็ม จี ขายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน และจะพบว่ายอดขาย เอ็ม จี พุ่งก้าวกระโดดไปในระดับหนึ่ง จากเดิมที่มียอดขายมกราคมถึงกันยายน สองพันสิบเก้า ขายได้แค่เพียง เก้าพันสามร้อยหกสิบ คัน ก็ขายได้เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคัน ตามหลัง Mazda แค่ สี่พัน คัน และปัจจัยที่ เอ็ม จี อาจมีสิทธิ์แซง Mazda ในอังกฤษก็คือ รถยนต์พลังงานมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ จะต้องประสบความสำเร็จตามไปด้วย ซึ่งก็ต้องจับตากันดูต่อไปว่า กลยุทธ์การรุกรถไฟฟ้าราคาคุ้มในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วของ เอ็ม จี อาจมีสิทธิ์ขยายความสำเร็จเหนือชั้นกว่ารถญี่ปุ่นก็เป็นไปได้นะฮะ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ